แต่ในด้านมีคนถามอีกว่าทำสื่อออนไลน์เองกับจ้างเขาทำ ทำสื่อออนไลน์เองกับจ้างเขาทำเห็นไหม สื่อออนไลน์ก็เช่นแก่อะไรล่ะสื่อโซเชียลต่างๆเว็บไซต์ต่างๆนี่เรียกว่าสื่อออนไลน์หมดนี่คำถามถามว่าควรจะทำเองหรือจ้างเขาล่ะมีคนถาม เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยนะ ทำเองอะย่อมดีกว่า ถ้าจ้างเขามันเร็วนะ แต่มันได้ดั่งใจไหมล่ะผิดผิดถูกถูกบ้างไม่เข้าใจ product เราไม่มีใครหรอกที่ไหนจะมาเข้าใจสินค้า เอ่อหรืองานบริการของเราเมื่อไม่เข้าใจแปลว่าอะไร ก็จะทำอย่างที่เขาต้องการน่ะแล้วบางทีตอนแรกก็แบบคุยกับคุณดีหรอกแต่พอต่อไปทำไมเริ่มติดต่อยากติดต่อเย็นเห็นไหมแต่ทำยังไงล่ะจ่ายเงินเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นบอกเลยทำเองดีกว่ารู้ใจตัวเอง เหมือนกับกินข้าวอ่ะ ถูกป่ะทำอาหารกินเองอะซื้อเขาอะต่างกันไหมล่ะซื้อเขามีแต่อะไรน้ำมันหอยผงชูรส พวกนิยมหอยใช่ไหมผงชูรสใส่น้ำมันหอยใส่ผงชูรสโอ๊ยเนาะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร คุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเอาแบบไหนเห็นไหม แต่อย่าลืมว่าโอเคไปซื้อเขามันเร็วนะ แต่คุณได้อะไรอ่ะ ถูกไหมสั้นๆแป๊บๆแบบโอเคขาดคนอาจ้างเขาชั่วคราวเดือนสองเดือนอ่านได้แต่ถ้าระยะยาวก็ไม่แนะนำเปรียบประดุจดังคุณจะเป็นมีเสน่ห์ปลายจวักหรือไม่เห็นไหมโอ้โหจากเรื่อง สื่อออนไลน์เข้ามาที่อาหารเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเลือกเธอทำเองแนะนำเลยทำเองนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องเก่งในการพัฒนาคนของคุณนะให้มีความรู้ในการทำสื่อออนไลน์ประเด็นที่ต้องถามก็คือแล้วพนักงานของคุณเนี่ยมีความรู้ในการทำสื่อออนไลน์หรือเปล่าล่ะ อืมเห็นไหมถ้าไม่มีก็หาความรู้ร่ำเรียนสินะหรือเมื่อเขียนมาถาม ยินดีตอบ นะ แค่นี้นะอืมนะพอนะคิดถึง เราไว้เจอกันนะสวัสดีจ้ะ